หลังจากที่หนุ่มเจมส์ ธีรดนย์นะคะประกาศลาออกจากวง Trinity ทำให้วงเนี่ยเหลือเพียงสมาชิกแค่ สาม คนเท่านั้นนะคะก็ประกอบไปด้วยแจ็คกี้ จักรินค่ะ ปอร์เช่ ศิวกรม และเติร์ด ลภัส ซึ่งทั้งหมดนะคะยังคงเดินหน้าปล่อยเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะอย่างเพลงพูดทำไม ก็เป็นเพลงของนักร้องรุ่นพี่นะคะพี่ตู่ ภพธรซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าแอบกดดันมาก เพราะว่าต้องมาร้องเพลงในสไตล์ของตัวเอง ก็พร้อมยิ้มนะคะบอกว่าแฟนคลับเนี่ยดันแฮชแท็กชวนน้องมาร้องเพลง xTRINITY นะคะก็ขึ้นเทรนด์ทวีตลุ้นมีคอนเสิร์ตหลังจากที่เลื่อนกันมานานหลายรอบนะคะแต่ก็เข้าใจเพราะว่าเป็นสถานการณ์โควิดค่ะ
เราพวกเราเนี่ย
ด้านเจมส์ที่ออกจากวงไปนะคะเพื่อนๆก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีทางเดินของตัวเอง
พวกเราชอบอยู่แล้วมันติดหูแล้วก็มันมี groove ของตัวเองครับผมซึ่งในการ rearrange แล้วก็ใส่สไตล์ตัวเองเข้าไปด้วยครับ
ใช่ครับ
ได้ยินป่ะครับ ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
เราคือเรา rearrange ออกมาเป็นแบบแนวใหม่แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นแนวอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับผม
มันเป็นโปรเจกต์ที่มันค่อนข้างนานแล้วครับแต่ว่าไม่ถ่ายสักทีไม่ทำสักทีเพราะว่าสถานการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับผมแต่ว่ามันจะได้ปล่อยแล้วครับ <laughs> รอรอดูนะครับทุกคนผมว่ามันยากตรงที่ว่าสไตล์เพลงมันชัดแล้วก็เพลงที่คนจำได้อยู่แล้วอ่ะเราทำยัง่ไงให้มันรู้สึกว่าเป็นสไตล์ของเราให้มากที่สุด
ใช
พอ ทรินิตี้ เหลือสามคนเราเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้
เราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อครับผมซึ่งตอนนี้พวกเราก็ปล่อย
ใช่ครับ
full album มาครับผมก็ตอนนี้ปล่อยเพลงที่สองมาแล้ว Nobody ครับเพลงต่อๆไปก็ต้องรอติดตามด้วยนะครับ
ใช่
ยากขึ้นไหมคะเหลือสามคนเนี่ย
มันก็มันยากอยู่แล้วครับด้วยความที่แบบเราค่อนข้างจะมีส่วนร่วมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่รับผม
ใช่ครับ ก็ต้องใช ต้องมีส่วนร่วมเยอะขึ้นมีการ input ในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน่าจะมีการซ้อมมากขึ้นด้วย
การเติบโตของคนเราบางอย่างก็ต้องต้องตัดสินก็ต้องเคารพการการตัดสินใจของ
ใช่
ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาครับผมเพราะว่าบางทีทางเดินของเขาเราอาจจะไม่ตรงก็ได้แต่เป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละคนก็อาจจะมีแบบทางที่ถนัดแตกต่างกัน
ใช่ใช่ครับไม่ค่อยได้คุยแล้ว
ไม่ค่อยได้คุยกันใช่น่าจะแบบต่างคนก็ต่างมีงานของตัวเองเราก็แบบมีงานด้วย
ใช่ใช่ใช่
พอตอนนี้เหลือสามคนแล้วงานเราเยอะขึ้นไหม
ผมว่ามันมันไม่ได้เยอะด้วยโควิดอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ First Full Album ครับอยากให้มีอยู่นะคอนเสิร์ต
อยาก อยากให้มีครับผม เพราะว่าเราปล่อย full album ไปก็รอครบก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเป็นแบบ
อยากให้มีมากๆใช่ใช่
อาจจะมีคอนเสิร์ตอาจจะมีคือต้องรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับว่ามันเป็นยังไงทำได้หรือเปล่าจริงๆเราก็ปล่อยตาม
ใช่
Official ตลอดนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเราจะมี fansign ครับเพิ่งประกาศผลคนได้ไปก็ใครที่โชคดีนะครับผมก็รอคุยกับพวกเราได้ส่วนคนที่เอ่อไม่ได้ก็ไว้โอกาสหน้าไม่เป็นไรครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม
ครับผม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ